เพราะว่าคุณเป็นคนที่ใจดี คุณก็เลยจะเจอแต่เรื่องที่ดีๆ มีความโชคดี แล้วก็มีความรักที่ดีด้วยยังไงล่ะคะ อืม Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ พลังบุญแต้มบุญ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยว่า ความใจดีจะทำให้คุณมีความโชคดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อย่างแน่นอน อืม คนใจดี จิตใจดี ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้คนมาโดยตลอด คิดดีพูดดีทำดีนะ มีน้ำจิตน้ำใจที่งดงามอย่างคุณ คอยช่วยเหลือผู้คนนะ แบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจนะ เอ่อ คอย support ช่วยเหลือแบ่งเบานะ หรือมีความตั้งใจที่จะดูแลผู้คนรอบข้างอยู่สม่ำเสมอ จะทำให้คุณมีโชคดี มีโชคลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อย่างแน่นอน หากเป็นในเรื่องของการงาน ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย การที่คุณช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด มันจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณเช่นเดียวกันนะ และความตั้งใจนะ ในการ ทำงานของคุณนะ จิตใจที่ ดีงามของคุณ จะทำให้คุณมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าทำดีแล้วมีคนเห็น ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะ มีคนเห็นความรู้ความสามารถศักยภาพของคุณ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอย่างเต็มที่ ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าธุรกิจเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตอย่างแน่นอน เพราะความใจดีของคุณนะ หรือถ้าเกิดคุณทำการค้าการขายธุรกิจอะไรต่างๆเนาะ ก็ต้องบอกเลยความใจดีของคุณน่ะจะทำให้คุณมีลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสายนะ การงงการเงินที่คุณอาจจะเคยช่วยเหลือเกื้อกูลนะ เอ่อ แบ่งปันทำบุญทำทานก็จะส่งผลกลับมาหาคุณ ทำให้คุณมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความใจดีของคุณนั้นนะ จะส่งผลให้คุณมีความรักที่ดี คุณจะได้เจอคนรักดีๆ คนรักที่พาคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนั่นแหละ หรือความที่คุณเป็น เอ่อ เป็นคนรักที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะกรณีที่คุณอาจจะแอบชอบใคร และคุณก็ สร้างความประทับใจดีๆให้กับเขาอย่างจริงใจ ก็จะทำให้เขาเห็นคุณงามความดีของคุณตรงนี้นะ หรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งงอนๆกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีของคุณที่คุณสร้างมา ความจิตใจคือความรักจริงของคุณ ความตั้งใจรักของคุณน่ะ เออ มันจะทำให้เขาเห็นคุณค่าตรงนี้ของคุณอย่างแน่นอนนะ แล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะมอบความชัดเจนให้กับคุณ หรือแสดงออกให้คุณรู้สึกสบายใจแน่ๆนะ ว่าเขามีความชัดเจนให้กับคุณ หรือมีโอกาสที่จะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกันนะ หรือถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาอยู่นะ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมาตลอดเวลา เขาจะรับรู้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ เขาจะพยายาม take action หรือว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักของคุณกับเขา มันดีอย่างแน่นอน เพราะความใจดีของคุณ เพราะจิตใจที่งดงามของคุณจะทำให้คุณ ได้รับความ เอ่อเคารพนะและจะมีคนเกรงอกเกรงใจนะแล้วก็พยายามที่จะ ทำดีกับคุณให้ได้มากที่สุดให้ ควรค่าแก่ความดีงามที่คุณสร้างไว้นั่นเองโอ้ ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อีกนิดนึงนะต้องบอกเลยนอกเหนือจากนี้นะความใจดีของคุณจะทำให้คุณมีโชคลาภด้วยนะจ๊ะที่รักเออ ใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะจ๊ะยินดีด้วยนะ